ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า dinosaur หรือว่ามังกรนั่นแหละครับเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะ มีสีขาวและสีเทา มาแล้วครับ ใส่หางเข้าไปแบบนี้ ใส่ปีกเข้าไป อย่างนี้ชึบ เปิดสติ๊กตรงนี้ ว้าว สวยงามมาก มีไฟด้วย งานดีครับงานดี ตัวนี้ก็คิงคองครับ คิงคองสีเหลือง นี่เรามีคิงคองคู่ คิงคอง หัวน้ำตาล ว้าว เป็นคู่แฝดกัน ดูตัวต่อไปนี่ dinosaur ทีเร็กซ์ ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ โอ้ นี่ก็คือม้า ว้าว สวยงามเลยนะครับ ม้าจะวิ่งช้าๆหน่อย มีไฟที่ตา ออกไข่ได้ด้วย แต่วันนี้ไม่มีไข่ ว้าวนี่ดีกว่า elephant นี่ เอา elephant ฐานหลุดมาครับมีสองตัวเลยครับรอบนี้ ไปไปไปโอ้สีเขียวครับสีเขียววิ่งเร็ว วิ่งแข่งแข่งกัน ว้าวสีเขียวพังแล้วโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย